สวัสดีครับ วันนี้เจ้าชายก็จะมารีวิวของเล่น One Piece อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น POP S เหมือนเดิมนะครับ เราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันของ สองเวอร์ชันนี้นะครับ แต่นี้จะเป็นเวอร์ชัน Deluxe นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเป็น Limited Edition นะครับ เป็น Dome Tour Limited Edition เวอร์ชันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนซื้อตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่บาทแล้วนะครับ อาจจะถึงหมื่นไปแล้วก็ได้นะ มันนานมากแล้ว ล้อเล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารายการนี้จะเป็นการรีวิวหรือจะเป็นการแกะมาขายแดกก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อตอนรายการเป็นแกะมาขายแดกกันหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็กักตัวโควิดกันนะครับ ไม่มีอะไรทำก็แกะของเล่นมาเล่นกันนะครับ เหมือนเดิมครับ แกะยากเหลือเกิน ไม่เคยเตรียมมานะ ต้องคัตเตอร์เนี่ย เรามีดาบใหญ่แล้ว จะใช้คัตเตอร์ทำไม เออ มันก็ตัดได้เหมือนกันแหละ ตัดได้ตรงไหนวะ อืม เออ อืม ก็ เอสเขาจากเราไปประมาณ สิบปีแล้วนะครับ ก็ใครยังเป็น ก็เป็นตัวละครที่คนพูดถึงอยู่นะครับ ตัวละครที่คนชอบเยอะมากนะครับ ผมก็ชอบมากด้วยตอนนี้ ของแถมเยอะมากๆ โอ้โห แถมอะไรนักหนาวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย ต้องซื้อสองสามตัวเหรอ ฮะ ของแถมมันเยอะจริงๆนะครับ ฐานก็อลังการละอืมติดอะไรวะ มันจะมีชิ้นส่วนหายไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ มันก็นะ มันแกะยากแกะเย็นเอง ญี่ปุ่นกับแพ็คมาดีนะครับ ต้องเข้าใจ ใจเราเนี่ยแหละ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย คัตตงคัตเตอร์ไม่มี อืม ผิดเองไม่ต้องโทษใครนะฮะ ตอนนี้โควิดก็อยู่บ้านกันนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ สู้ๆ ทั้งหมอทั้งคนไข้นะครับ แล้วก็ คนทุกคน คนปกติของพวกเราเนี่ย อ๋อ ทุลักทุเลเหลือเกินกู อ่ะ มา ตัวเปล่าก็ เหมือนเดิมนะครับ มี ซองใส่เท้า มีซองใส่หัว หน้าตาดูหน้าตา แน่แน่ มันเท่จริงๆ ถอดได้ไหมเนี่ยหัวเนี่ย อืม อืม อ๋อ เป็นจอยส์นะครับ โอ้โห เพิ่งรู้นี่ไม่เคยแกะมาเลยอ่ะ เออ จะเอาหน้าไหนดีล่ะครับ หน้ายิ้มหรือหน้าแบบสู้ หน้าสู้สิ โอ้ดูดิ มีมือให้ต้องหลายแบบนะครับ มีมือแบบนี้ด้วย มันใส่ไงวะ โอ้ย เออ อ่ะ ยังไง เท่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวว่ากันนะ มือไหนเป็นมือไหน ใส่ ใส่สร้อยก่อน ก็ติดหัวนะครับ อืม อืม ดังกรึก ดังกรึก สร้อยผิดไงไม่รู้ เออ สร้อยมันต้องผิด แปลกๆ โอ้ โอ้ ช่างมันเถอะครับ ก็แค่สร้อย ไม่ได้สาระสำคัญอะไร ผิดถูกช่างมันแล้วกันตอนนี้ ใส่หมวก อือหือ อ๋อ อันนี้หมวกนี้มันไม่ได้ใส่ อันนี้หมวกนะครับ หมวกนี้มันสำหรับใส่กับผมนี้ นี่เอง เฮ้ย เท่อะ เออ เท่นะ โอเคครับ ของเล่นเยอะ พาร์ทเยอะมากๆ นี่แหละครับ ปัญหาใส่ไฟยังไงอะครับ ใส่ไฟยังไงวะ ตามดูกล่องแม่งนี่แหละโอ้ ทำไมมันยุ่งอย่างหนักแต่ว่าเราเนี่ยฮะ อันนี้ต้องเป็นหมัดแน่นอน หมัดเพลิงนะครับหมัดอัคคี โอเค สวยๆนะครับ อันนี้เป็น มือ ก็ทำดีนะเป็นรอยนิ้วเลยอะ เออ โอเค โอเคสวยๆสวยๆ โอเค สวยดี อันนี้นะครับก็จะเป็น ของ เวอร์ชั่นแรกนะครับ โอ้เสียเวลาตรงอะไรตรงแกะ แกะกล่องมันนี่แหละอ่านี่ ดาบสั้นของเขานะครับอือหือ เออว่ะเท่ว่ะแต่เหมือนใส่หมวกมันเท่กว่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ ทากระสุนด้วย ต่อไป อีกกล่องหนึ่งนะครับ โดมทัวร์เวอร์ชัน ดูด้วยตาก็จะเป็นแบบสีส้มแบบอ่อนๆสวยๆนะสีไฟแบบเหมือนการ์ตูน อืม อ๋อ ดูความสวยงามนะครับ ผมชอบอะสีส้มเนี้ยมันเป็นคน คนชอบสีส้มนะ เด็กๆนี่ original ชอบสีส้มสีแรกเลย ชอบมาก ชอบกินน้ำส้ม นางเอก นางเอกไหม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันสีน่ารักดีอะ ตอนนี้ใครอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไรทำก็มาดู มาดู การรีวิวของเราได้นะครับ ดูว่า เออ มันไม่มีใครผมว่าในในโลกนี้มันน้อยคนนะที่จะแบบ คนที่เขาแบบบ้าซื้ออะไรที่มันซ้ำๆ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 อะไรแบบผมอะครับ <laughs> ไม่ ไม่น่าจะมีแล้วในโลกใบนี้นะฮะ อืม ก็ไม่คิดว่าจะมีใครมารีวิวอะไรแบบนี้ ตัวที่มันแบบซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย อืมอืมมา มา ไม่สนละ ก็ตามมาตรฐานใช้ไทยนะครับ ที่ห่อเท้านะครับ มีดมีดาบ มีหัว หัวก็ เป็นจอย อ้าวเฮ้ย แขนหลุดอีกบ้า แขนเป็นระบบเก่าอยู่นะ นะครับ เป็นระบบแบบ หัวมันก็เป็นอย่างนี้ โอเค เอา มาใส่ ใส่สร้อยกันก่อนนะครับ สร้อยก็มันดูไม่ออกเหมือนกันนะ มันต้องใส่ยังไง ใส่อย่างนี้แล้วกันนะ น่าจะได้ น่าจะใช่ อันนี้เป็นหมวกนะครับ มาเทียบกันนะ อันเดิม ไอ้เวอร์ชันโดมทัวร์นี่จะแบบจะเป็นส้มๆเลยอะ เห็นไหม ส้มแล้วไฟก็จะเป็นแบบการ์ตูนอะ ส้ม อันนี้ขอใส่หมวก แบบใส่หมวกนะ เพราะมันสวยกว่า คือเอสมันต้องมีหมวกอะ มันเหมือนหมวกฟางอะ เออ มันต้องมีหมวก <laughs> มือเหมือนหลวมนะจ๊ะ อืม มือเหมือนหลวมๆพิกลพิกลนะ แบบเพิง ชอบมันจริงเลย มันเข้าเลย มันเข้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย แล้วก็ ดาบ อ้าว เห็นไหม เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อันนี้มันไม่แก๊ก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 เหมือนอันมันเลยอะ เออ โอเค อืม อันนี้ฐานนะครับ เป็นเป็นสีส้มเลย สวยดีนะ ชอบชอบ เป็นหัวนะครับ หัวของตัวนี้กับตัวนี้ ไม่ต่างนะ ดูไม่ต่างเลยอะ ดูไม่ต่างเลยอะ ใครเห็นมันต่างบ้าง ไม่ต่างเลยครับ แต่นี้ต่าง คือหน้าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ กูว่าเดี๋ยวแม่งมีสลับแน่ สับเปลี่ยนองค์ชายได้ไหม โอเคนะครับ เราก็มาดูความแตกต่างนะครับ นี่ตัวแรกนะ โดมทัวร์เวอร์ชันนะครับ ก็จะออกสีส้มนะครับ เน้นเป็นสีส้ม อันนี้ก็จะเป็น ตัวของเวอร์ชันปกตินะครับ ฐานก็จะต่างกัน ไฟนะครับ หลักๆก็มีไฟ มีสร้อยนะครับ มีหมวก เข็มขัดนะครับที่ต่าง ดาบนี่ก็ต่างกันนิดนึง เหลือลืมเสน่ห์อย่างของ S ก็คือ รอยสักนะครับ ข้างหลัง สุดสวยมาก อันนี้ก็ต่างนะครับ เหมือนนี้ก็ต่างด้วยนะครับ สี สีรองเท้านะครับก็ต่างกันอยู่ นี่นะครับ ความแตกต่างของ S ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปแล้วนะครับ เสียเวลาเยอะเหมือนกันคลิปนี้ ยังไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปต่อไปคลิปหน้า เราจะมารีวิวอะไรสู้โควิดนะครับ จะยังเป็น S อยู่หรือไม่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ